คือเกิดปัญหาสายตาสั้นใช้ชีวิตลำบาก มีวันไหนถ้าลืมแว่นก็ไม่สามารถใช้ชีวิตได้เลย ไม่สามารถขับรถได้ พิมพ์คอมพิวเตอร์ก็ไม่ได้ค่ะ เพราะว่าเชื่อในฝีมือ พี่สาวเคยทำกับคุณหมอแล้วเมื่อ สิบ ปีที่แล้วค่ะ ก่อนผ่าตัดรู้สึกกลัวมากเลยค่ะพลาดตอนที่ไปดูคลิปขั้นตอนการผ่าตัด ระหว่างรอคุณหมอคือรู้สึกได้เร็วตัวเองจะเป็นลม แต่พอหลังจากเข้าไปทำแล้วก็รู้สึกว่าไม่น่ากลัวอย่างที่คิด คุณหมออธิบายชัดเจนแล้วเร็วมากๆ คุณหมอน่ารักมาก พูดไม่ให้เราเป็นกังวลทำให้การผ่าตัดผ่านพ้นไปได้ด้วยดี ทำแล้วไม่เจ็บเลยค่ะ คือหลังจากทำแนะนำให้พยายามนอนให้ได้เยอะๆ พอตื่นเช้ามาจะไม่มีอาการระคายเคือง ไม่มีน้ำตาไหล ดีที่สุดคือหลับไปเลย ยันเช้า น้ำตาไม่ไหลเลย เพราะว่าทำตามที่คุณหมอบอกทานยานอนหลับคือตื่นเช้ามาพอดีเลยค่ะ ไม่มีเอฟเฟกต์ใดๆ ไม่มีเคืองตา ไม่มีคันตา น้ำตาไม่ไหล ไม่ต้องลังเลเลยนะคะ ทำเลสิกดีมากเลยค่ะ เพราะว่าเราสามารถใช้ชีวิตได้ดีกว่าใส่แว่นค่ะ หลังจากตื่น หลังจากทำแล้วตื่นมาสามารถใช้ชีวิตได้ปกติเลยค่ะ ความชัดคือระดับ Full เอช ดี ดูแลดีตอบเร็ว แล้วก็ให้คำแนะนำละเอียดค่ะ